ช่วยสนับสนุนช่องเลขเด็ดงวดนี้ เพียงขั้นต่ำเดือนละ50 บาท โดยการกดสมัครสมาชิกที่ปุ่ม สมัคร ใต้คลิปนี้ เพื่อเลี้ยงกาแฟและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ก็จะสามารถชมคลิปได้ก่อนใคร ขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนขอให้ทุกท่านถูกหวย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
สถิติหวย ออกวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนย้อนหลัง35ปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 มีดังต่อไปนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2534 รางวัลที่ 1 คือเลข 4824037 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 37 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 037 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 57 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 565 และเลข 711 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 970 และเลข 206 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2539 รางวัลที่ 1 คือเลข 049584 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 84 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 584 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 77 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 435 และเลข 222 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 155 และเลข 052 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2540 รางวัลที่ 1 คือเลข 617629 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 29 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 629 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 52 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 426 และเลข 162 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 880 และเลข 015 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2545 รางวัลที่ 1 คือเลข 522630 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 30 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 630 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 37 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 586 และเลข 949 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 997 และเลข 085 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2546 รางวัลที่ 1 คือเลข 164 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 64 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 164 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 86 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 467 และเลข 863 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 732 และเลข 902 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2551 รางวัลที่ 1 คือเลข 012653 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 53 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 653 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 71 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 124 และเลข 195 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 200 และเลข 586 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2556 รางวัลที่ 1 คือเลข 843846 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 46 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 846 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 86 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 834 และเลข 862 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 906 และเลข 828 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2557 รางวัลที่ 1 คือเลข 028866 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 66 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 866 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 95 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 186 และเลข 499 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 835 และเลข 938 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2562 รางวัลที่ 1 คือเลข 570331 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 31 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 331 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 23 เลขหน้า 3 ตัวคือเลข 512 และเลข 930 เลขท้าย 3 ตัวคือเลข 966 และเลข 968 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 รางวัลที่ 1 คือเลข 943598 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 98 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 598 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 79 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 727 และ 729 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 154 และ 200 เตรียมกระดาษและปากกาให้พร้อมสำหรับจดเลขที่เคยออกมากที่สุด ได้แก่ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 3 ตัวบน เลขหน้า 3 ตัว และเลขท้าย 3 ตัว เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลังถึง 35 ปี สถิติเลขท้าย 2 ตัวบน เลขท้าย 2 ตัวบนเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 3 ครั้งในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 3 และออก 2 ครั้งในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 6 ออก 2 ครั้งในรอบ 35 ปี หลักหน่วยคือเลข 4 และเลข 6 นำหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข 3 4 3 6 6 4 และ 6 6 เลขท้าย 2 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 0 เลข 1 และเลข 7 เลขท้าย 2 ตัวบน หลักหน่วยคือเลข 2 และเลข 5 นำหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ไม่เคยออกมาเรียงใหม่ ได้เลข 02 05 12 15 72 และ 75 และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย 2 ตัวบน เลขเบิ้ลท้าย 2 ตัวบน เคยออก 1 ครั้งในวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนในรอบ 35 ปี คือเลข 66 เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนในรอบ 35 ปี คือเลข 34 36 64 และ 66 เลขที่ไม่เคยออกเลย เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนในรอบ 35 ปี นำมาเรียงใหม่คือเลข 02 05 12 15 72 และ 75 เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลังถึง 35 ปีสำหรับเลขท้าย 2 ตัวล่าง สถิติเลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 3 ครั้งในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 7 ออก 2 ครั้งในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 5 และเลข 8 ออก 3 ครั้งในรอบ 35 ปี หลักหน่วยคือเลข 7 ออก 2 ครั้งในรอบ 35 ปี หลักหน่วยคือเลข 6 นำหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดอันดับ 1 มาเรียงใหม่ ได้เลข 77 76 57 56 87 และ 86 เลขท้าย 2 ตัวล่าง ไม่เคยออกเลยในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 5 และเลข 8 หลักหน่วยคือเลข 1 เลข 2 และเลข 5 นำหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ไม่เคยออกมาเรียงใหม่ ได้เลข 01 02 05 11 12 15 21 22 25 41 42 45 51 52 55 81 82 และ 85 และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย 2 ตัว เลขเบิ้ลท้าย 2 ตัวล่างเคยออก 1 ครั้งในวันอังคาร เฉพาะเดือนเมษายนในรอบ 35 ปี คือเลข 77 เลขที่ออกบ่อยนำมาเรียงใหม่ เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนเท่านั้นในรอบ 35 ปี คือเลข 77 76 57 56 87 และ 86 เลขที่ไม่เคยออกเลย เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนในรอบ 35 ปี นำมาเรียงใหม่ได้เลข 01 02 05 11 12 15 21 22 25 41 42 45 51 52 55 81 82 และ 85 เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลังถึง 35 ปี สำหรับเลขท้าย 3 ตัวบน สถิติเลขท้าย 3 ตัวบน เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 3 ครั้งในรอบ 35 ปี หลักร้อยคือเลข 6 ออก 2 ครั้งในรอบ 35 ปี หลักร้อยคือเลข 5 และเลข 8 ออก 3 ครั้งในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 3 ออก 2 ครั้งในรอบ 35 ปี หลัก 10 คือเลข 6 ออก 2 ครั้งในรอบ 35 ปี หลักหน่วยคือเลข 4 และเลข 6 นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข 634 636 664 666 534 536 564 566 834 836 864 และ 866 เลขท้าย 3 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 35 ปี หลักร้อยคือเลข 2 เลข 4 เลข 7 และเลข 9 หลัก 10 คือเลข 0 เลข 1 และเลข 7 หลักหน่วยคือเลข 2 และเลข 5 และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลัง 35 ปี ได้เลข 202 205 212 215 272 275 402 405 412 415 472 475 702 705 712 715 772 775 902 905 912 915 972 และ 975 และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย 3 ตัวบนเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปี ไม่เคยออกเลขตอง เลขที่ออกบ่อยในวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปี คือเลข634 636 664 666 534 536 564 566 834 836 864 และ 866 เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปี ที่นำมาเรียงใหม่ได้เลข202 205 212 215 272 275 402 405 412 415 472 475 702 705 712 715 772 775 902 905 912 915 972 และ 975 เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปี สำหรับเลขหน้า3ตัว สถิติเลขหน้า3ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก4ครั้งในรอบ35ปี หลักร้อยคือเลข1และเลข4ออก5ครั้งในรอบ35ปี หลัก10คือเลข2และเลข6ออก4ครั้งในรอบ35ปี หลักหน่วยคือเลข2ออก3ครั้งในรอบ35ปี หลักหน่วยคือเลข5เลข6และเลข8นำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข122 125 126 128 162 165 166 168 422 425 426 428 462 465 466 และ 468 เลขหน้า 3 ตัวบน ไม่เคยออกในรอบ35ปี หลักร้อยคือเลข 0 เลข 3 และเลข 6 หลัก 10 คือเลข 0 เลข 5 และเลข 7 หลักหน่วยคือเลข 8 และนี่คือเลขที่นำหลักร้อย หลัก 10 และหลักหน่วยสำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลัง35ปีมาเรียงใหม่ คือเลข 008 058 078 308 358 378 608 658 และ 678 และนี่คือสรุปสถิติเลขหน้า 3 ตัวเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปี ไม่เคยออกเลขตอง เลขที่ออกบ่อยในวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปี ได้เลข 122 125 126 128 162 165 166 168 422 425 426 428 462 465 466 และ 468 เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันอังคารเฉพาะเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปี ที่นำมาเรียงใหม่คือเลข 008 058 078 308 358 378 608 658 และ 678 เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลังถึง35ปีสำหรับเลขท้าย3ตัว เลขท้าย3ตัว ออกบ่อยที่สุด ออก7ครั้งในรอบ35ปี หลักร้อยคือเลข9ออก5ครั้งในรอบ35ปี หลัก10คือเลข0ออก4ครั้งในรอบ35ปี หลักหน่วยคือเลข0เลข5และเลข6นำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข900 905และ 906 เลขท้าย3ตัวล่าง ไม่เคยออกในรอบ35ปี หลักร้อยคือเลข3เลข4และเลข6หลัก10คือเลข4หลักหน่วยคือเลข1เลข3และเลข9และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยสำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยเฉพาะในวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลัง35ปีมาเรียงใหม่ ได้เลข341 343 349 441 443 449 641 643 และ 649 และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย3ตัวเลขตองไม่เคยออกเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลัง35ปี เลขท้าย3ตัวเลขที่ออกบ่อยเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลัง35ปี คือเลข900 905 และ 906 เลขท้าย3ตัวเลขที่ไม่เคยออกเลยและนำมาเรียงใหม่ เฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนเมษายนย้อนหลัง35ปี ได้เลข341 343 349 441 443 449 641 643 และ 649 เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี